อยากได้ปลาซิวซั่นเดะพี่น้องก็เลยย้ายซื่อ
บ่แม่นได้อยู่บ่บัดนี้
ๆนั
สมใจอ่ยากแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
น หังว่าตัวหังว่าตัว
ใครสามารถเต้นโดดซะติ
เออ ที่ฉันเคยไป ปุ่นปุ่นปุ่นอู้พี่น้อง โอ้จะใครมาแต่โดนๆจ้า
สวัสดีครับ
ปุ่นแต่ปลาซิวเลย
แนวมัก ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกอันสะดุ้งอยู่ห้องน้ำเค็มน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อุปกรณ์เอามากับ ด่างเส้นหนึ่งพี่น้อง เส้นหนึ่งกับหาศอก ขอบคุณครับ ทีมงานยกถาแล้วพี่น้อง นี่เหลือแต่แนวตักแล้วครับอยู่น้ำผม ทีมงานยกถาแล้วพี่น้อง โอเคเนาะครับไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ตะกี้ทายยาวเดี๋ยวสำเร็จแล้วพี่น้องคำไหนได้นี่ เป็นตะมีบ่ล่ะอุ้ยน้ำลงเลยนี่พี่น้อง
น้ำลงบักคัก
โค้งพางสนางเยอะอุ้ย้อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง
โอ ยกุ้ง
โอ้ยแต่ว่ากันนั่นคือหลายแท้ปลากระแยงไหม
ปุ่นไหมพี่น้อง
กุ้งนี่แต่กุ้งได้นั่น
มีแต่กุ้งเลย
เห็นกุ้งกันบ่กุ้งกุ้งกุ้ง เป็นตะไปขัวกินแรงอีกแท้
โอ้ยแนวตักอะไรมารำคาญพี่น้อง
ปลากุ้งหลายอีหลีพี่น้อง เริ่มบ่ค่อยบ่อนแล้ววะ เริ่มแผ่วแล้วเขาเจ้าเหียบเบิดแล้วคือ
เจ้ากินเบิดแล้ว
เหลือแต่ปลาดุกแล้วบัดนี้ คิดว่าเหลือแต่ปลาดุก
เจ้ากินเบิดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
บาดนี้
อุ้ยพี่น้อง
โอ้ย น่าจะกุ้งกุ้งหลายแถวหม้องนี้ ปลาซิวบ่ค่อยมี แต่ว่ากุ้งหลาย
หม้องนี้มาประจำหมานประจำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ติดเงียงแล้ว นี่ตัวหนึ่งอยู่มือนี่ กุ้ง เอาเท่ๆซะ
บ่นั่นนะ
เอามันจะบ่ติดเงียงบ่
ตามมัน
บรรยากาศดีดี ลมวอยๆ กุ้งหลายคักซะ ขาวจากภาค ข้าวมูลกุ้ง
โอ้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 
ลม
ลมพี่น้อง
เออตัวนี้คือบ่ค่อยมีปลาซิวเนาะดีแท้ว่ะ
บ่ค่อยมีปลาซิว
คือดีแท้บุ้ย
มาเอาปลาซิวเลย
<laughs> มาเอาปลาซิวเด้อนี่ติ มาเอาปลาซิวไปให้ยายเด้อนี่ติบ่ค่อยมีปลาซิวมีแต่กุ้ง เสียงปลาเข็ง แทรป
อืมมีปลาซิว
มีแต่กุ้งมีแต่กุ้ง
ยับยับยับครับ
แล้วไปทางใดล่ะ
เออใกล้ๆนี่นะ
เอาโอเคพี่น้องยับกันนะครับ มาเอากุ้งได้ปลาซิวมาซิวปลาซิวได้กุ้ง <laughs> บ่ค่อยได้ก็เลยยับมาอีกหม้องหนึ่ง ก็ยกซ่าๆแหน่ที่มันโพงพาง อุ้ยคือ พี่น้องขาจากภาคเลยเห็นบ่
บ่มีปลาซิว
เออบ่คือบ่มีปลาซิวเหรอแต่ข้าวม่นเนาะ
อืม
ข้าวม่นกับอันปลากระแยงกับกุ้ง มันบ่แล่นดิเห็นบ่ซั่นอยู่นี่เอ้ยแต่เก่ามันก็ได้เดะล่ะอยู่นี่บ่แม่นบ่
อืม มันอยู่ทางล่าง
มันต้องอยู่ปากท่อแน่ๆเลย
แม่น
นั่นเด้ปลาซิวบ่บ่มี
บ่
มีแต่กุ้งโอ้กุ้งหลายคักครับพี่น้องอุ้ยกุ้งแหมป๊าดกุ้งแหม
บ่มีปลาซิวพี่น้อง
กุ้งแหมพี่น้องอุ้ย เห็นกุ้งบ่นั่นดำกูรูนะแม่ไข่เด้อ
รำคาญนั่นแนวตากระป๋องพี่น้อง จักอิหยัง
<laughs> ขาสะดุ้งไปค้ำมันนั่นครับเจ้า ปลาเข็งตัวนี้ ปลาเข็งเบิดห้องนี่พอหมื่นตัวบ่กาย
เฮ็ดแล้วเนาะ
ซะโลด หลาย อื้อพุ่นน่ะกุ้ง นั่นเดี๋ยวปลาซิวเริ่มมาแล้วเห็นบ่นั่น
ใส่
นั่นดิ4-5ตัวมันก็ปลาซิวเลย
โอ๊ย พี่น้องเอ้ย
เอาอีกทางหนึ่งกันนะ ทางหนึ่งคือกันบ่
แนวตากก็รำคาญอยู่บัดนี้
อ๋อเจ้าของซ่อมเอง <laughs> ทีมงานซ่อมเองเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสิตัก
เอาอีกทางหนึ่งเวลาตักมาทางพี่ไหม
ตักสิตักจั่งใดเอ้าจั่งซี้
เออ ก็เอามือซ้ายจับแหมบ่ได้หรอ
บ่ได้บ่ได้ถนัดเนาะ
<laughs> บ่ได้ถนัดซ้าย ตามก็ตามทางขวาติ ปลาหยังนั่นน่ะ เสี่ยมเสี่ยม
เยี่ยม
เนื้ออ่อนมาแล้วเสี่ยมเสี่ยมเห็นเสี่ยมบ่ เสี่ยมกับซิว เรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าแฮ่งบ่
มันบ่มีซิว
มันแฮ่งบ่โพงพางทีมงานเพิ่นอยากได้ซิวเพราะว่า สิเอาไปฝากเพื่อนฝูง เทิงสิไปให้ยายนำล่ะมั้ง หลายออเดอร์ มันบ่ค่อยได้ นี่ล่ะไปรับปากเขาเจ้าก่อนแล้วจั่งซี้ล่ะ ต้องอย่าไปรับปากเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อว่าซั้นต้องว่า
ไปยับ
ยับก็ยับ
มันบ่ได้พี่น้อง
บ่ได้อีหลีเดะ ปลาปายเนาะบ่โพงพางเนาะโอ้ยกุ้ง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 
ไปๆๆ
ยับกันเด้อพี่น้อง <laughs> ยับมาอีกหม้องหนึ่งแต่ว่าน้ำตื้นๆพี่น้อง เข้าบ่ พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อน ดีอุ้ย
โอ้ยมีแต่กุ้งคือเก่า
อ้าวบ่แม่นปลาซิวบ่
บ่แม่น
เออเฮ็ดจั่งซั้นล่ะพลิกแพลงเอา เพราะว่าอันนี้มันมีปัญหาซั้นเดะพี่น้อง ทางหนึ่งมันติดแค่บั้นท้ายเอ้อบ่แม่นเออเอ็น ติดหม้องมัดเอ็นแหมพี่น้อง ต้องตะแคงอีกทางหนึ่ง เอ้า แม่นหยัง แม่นหยังบ่อนข้างสะดุ้งไวบัดนี้
ว่าสวดสวดสวด นี่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอ้า
อุ
ปลาโด
้
ปลาโด
ยบ่ได้เลยพี่น้อง
อุ้ยแม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ <laughs> ตื่นปลาโดทีมงานตื่นปลาโดคันปลาค่อได้เด้บ่หั้นเนาะอันนี้มันปลาโดพี่น้อง
โอ้ย
เออทำใจโลดไป
อันหยังวะ
สะดุ้งน้อยมันบ่ได้ไปใหญ่ดอกทำใจทำใจ
โอ้ย
คันได้ก็สิให้เฮฮาเติบแล้ววะ
อะไรวะ โอ้ยบ่คือ พี่น้องง่ายง่าย
ง่ายแล้วบ่กุ้งเต็มอยู่เอากุ้งนะ
ถ้าได้ซอสเด็ดแล้วล่ะ <laughs> ได้ซอสเด็ดสะโดแล้ว
กุ้งเต็มเลยโอ้ยเสียดายกุ้งนี่
โอ้ยจะถาดอัน ตักปลาครับ
เอาตัวเนาะมันติดนั่นแหมพี่น้องย้ายมาทางนี้แล้วปลาคือบ่อนใส่แท้
โอ้ย
บ่เป็นหยังพื้นที่เราเยอะแยะ นั่นนั่นนั่นอู้ย บ่ไปไสแล้วบัดพี่น้องพี่น้องหม้องนี้คือแล้ว นี่มันถือแต่ทีแรกไว้จักเนาะ เออเห็นมาทางนี้ <laughs> มาสิตักให้ซั่นเพราะว่าทีมงานถนัดข้างขวาผมถนัดซ้าย มันสิบ่ ค่าปึงเงิงปึงเงิงอยู่บ่ซั่นนี่ หัวสักทวนลงหันซะแล้วเนาะคนตักก็ได้ เสียงนกหยังนกขอดบ่แม่นแม่นบ่ นกกระแต เนาะแม่นเนาะนกกระแต
จักนกหยังก็สร้างมันเถาะ
จักแล้วเสียงมันฮ้อง พูนน่ะพี่น้อง
โอ้ คือ
คือเอาสุดโตเห็นบ่หั่นคันคนถนัดตักมันก็ได้สุดโต หมาน
เสียดายปลาโดเด้
ว่าหั้นน่ะบ่
จั่งได้ว่าโดดเข้ามาในสะดุ้งแล้วโดดออกอีก
โอ้ยสะดุ้งน้อยๆหนึ่งเนาะ คันสะดุ้ง8 ศอกนี่โอ้ยเรียบร้อยโรงเรียนจีน หนึ่งให้ยายหนึ่งให้กินเลย เอาอีกแล้วขาจับข้างไว้แล้ว ขาจับข้างไว้แล้ว
ลอยเบิ่นๆเบิ่นๆมาเลย มีแต่กุ้ง
มีแต่กุ้งหลายเป็น10เลยเอาปลาซิวไปใส่หมดล่ะ พี่น้องบ่เห็นปลาซิวแล้วเด้ตั้งใจพากันมาเอาปลาซิวเด้นี่ เฮ็ดปลาส้มปลาจ่อมแหม เอากุ้งไปเฮ็ดจ่อมก็ได้บ่แม่นบ่
ได้คือกัน
เออ เห็นยายเลาเฮ็ดจ่อมกุ้งจ่อมหยังเลาก็ว่าไป
ปลามันก็เริ่มกินไปเนาะปลาซิวปลาหยังก็บางลง เราก็ตึกเอาแหน่คนก็ใส่แหน่
ปื๊ดกุ้งแหมกุ้งแหมกุ้งแหม กุ้งแหม กุ้งแหมกุ้งแหม <laughs> เอื้อมบ่ถึงกุ้งย้านหัวสักหัวทวนลงหั้น
อาทิตย์หน้าก็สิมิดกว่านี้ ปลาน้อยก็สิเบิด
เหลือแต่ปลาใหญ่บ่บัดนี้ ถูกกินหมดจั่งใดบุนี่เนาะ
ถูกกินเบิด
ถูกซุมปลาโดปลาข่อไล่สวบปลาสูดเอามาหยังสะดุ้งคือติง ปื๊ดกุ้งแหมพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง
โอ้กุ้งแหม ป๊าดพู้นแหม
พี่น้องพี่น้อง
กุ้งหลายกว่าปลาซิว
พี่น้องเห็นกุ้งบ่
พู้น
กุ้งทั้งนั้นเลยเดะ กุ้งล้วนๆเลย พี่น้องมีแต่กุ้งนี่ กุ้ง คนถ่ายตักมันสิเป็นจั่งใดล่ะ เป็นตาเบิ่งบ่ล่ะ กล้องสิบ่สั่นดึดๆๆๆติ
หาปลาน้อยไปซะก่อน มื้อนี้ อืม
คือมีแต่กุ้ง
อืม
ปลาบ่มีเลยพี่น้องมีแต่กุ้ง
ปลาบ่มี
พู้นน่ะกุ้งเป็น 10เลยอะ
มีแต่กุ้ง
กุ้งเป็น10อะ
จักเห็น
ปลาบ่เข้าเลยอะ
จักเห็นบ่เห็นตักไวๆ
ย้านเขาเจ้านี่ล่ะบ่เห็นนำ พี่น้องนี่ล่ะสิบ่เห็นนำ เอ้าอิหยังหั้น นั่น
จักแล้ว
บ่เขาเจ้าใส่แนวหยังบุนี่ล่อปลาไว้นะ
อ๋อ ตุ่มบ่
จักแหล้ว
ตุ่มปลาขาว หรือเปล่า
จักมันหยังแล้ว นั่นเริ่มจางแล้วย้ายอีกบ่มีแต่กุ้งเว้ยพี่น้อง
อืมง่ายๆ
พู้นน่ะพี่น้องมีแต่กุ้งเด้อ กุ้งกุ้ง ปลาบ่เห็นมีแต่กุ้งก็เลยพากันย้ายกันเด้อพี่น้อง ย้ายหลายหม้องมากพี่น้องเอ้าตามด้วยหม้องนี้บัดนี้
อยากได้ปลาซิวซั้นเดะพี่น้องก็เลยย้ายซื่อ
บ่แม่นได้อยู่บ่บัดนี้
ๆนั
สมใจ่อยากแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
น หั้งว่าตัวหั้งว่าตัว
ใครสามารถเต้นโดดซะติ
เออ โอ้ยปวด ลำไทเก๊กพี่น้องนี่จะได้
เอาก็ต้องตักทางนั้นเพราะว่ามันจั่งบ่มีอันนั้น มันจั่งบ่ติด ซ่อมแนวตัก ต้องเบิ่งเด้อมันสิบ่ได้เดะนี่ต้องเหวี่ยงมาทางนี้สลับกันไปสลับกันมา มันตื่นแล้ว
พู้นพู้น
ปลาข่อนี่คันใส่ไปนี่หลายคักซะ
อืม ที่ฉันเคยไป พู้นพู้นพู้นอู้พี่น้อง โอ้ยสะไคมาแต่โดนๆจ้า
สวัสดีครับ
พู้นมีแต่ปลาซิวเลย
แนวมัก
เอ้า
แนวที่หา
อิหยัง
ลูก
อิหยังพี่น้อง
อิหยัง
อิหยังจุ่มอยู่นั่นอิหยัง
เอ้าคือสิเอาลงแต่หม้องเก่าแท้
เอ้า มันนั่นแหล้วเนาะ
มันหลายติ
อิหยังคือโดดจุ่มอยู่นั่นอิหยัง
หม้องนี้คึกคื้นเว้ยพี่น้องหม้องนี้ จุ้มจ้ำจุ้มจ้ำอยู่ปลาอิหยังเป็นปลาหยังเป็นปลาหยังอะจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำเห่อะแน่ๆเลยอยู่นี่เนาะ
อืม ฮะแน่นอน
บ่มันหลายผิดปกตินะพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นพู้นโดดออกกะพ้อง
พู้นพู้น
อุ้ย
พี่น้องเห็นบ่ชวนมาแต่สิแต่โดนๆบ่จักมา
เออก็เปลี่ยนบรรยากาศไปให้พี่น้องได้รับรู้หม้องหั้นหม้องนี้ไป
เที่ยสิได้ปลากลายครึ่งคลิปไปแล้ว
ทางพู้นนี่ยก10เที่ยเนาะจั่งสิได้เท่าทางนี้เนาะ
อืม
อิหยังไล่ปลาที่ดังโป้งบัดหนึ่ง เห็นบ่บางแล้วพี่น้อง ขนาดบางเด้นี่ หลายกว่าทางอื่นอยู่แล้ววะ ข้างหลังดูบัดนี้
เอามันหยังคือ ยุ่มยำยุ่มยำอยู่มันหยัง
หลายอีหลีเดะ ข้างเหอะ
ห่างเหือเลย
เอาแม่ เข้าบ่ บ่ปานใดสตี
สตี้โอ้ย
ปลากระแยง
แต่เนี่ย
แยงหยังคือเป็นจั่งซั้น
คือเฮ็ดจั่งซั้น
เออคือติดไปจั่งซั้น
คือเฮ็ดจั่งซั้น
ปลดออกทำไม
บ่ ย้านมันปัก
มันสิออกให้อยู่บ่ล่ะ มันสิออกให้อยู่บ่ล่ะปาดกุ้งหลายคักซัก
ตั้งท่าตักเดะ
เอาคือมันค้างอันนี้แหมก็หยับไปกันนะหยับไปอีกกันนะ
เดี๋ยวนะ
มันค้างเหอะแหม
พู้น ได้บักหลายเลย
แบตสิหมดละ
คือสิเบิดเร็ว
สิได้ลาพี่น้องเลยบัดนี้ มันเทิงค่ำนำล่ะมั้งจักแล้ว อุ้ย
อุ๊ย
เอาเห็นบ่คาอยู่หั้นอีหลีเลยเขามูลตัวบักใหญ่เลยบัดนี้ ปลากระแยงตัวเก่าก็ยังคาอยู่เก่าอยู่แหม
อืม ตามแล้ว เอ้า
คุณพี่น้อง 2-3 บาทเดี๋ยวนี้โอ้แต่ว่าข้าวมูลหลายหลาย แบตสิหมดเทิงสิค่ำเอาสิได้ลาพี่น้องเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง แบตหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เทิงค่ำนำล่ะก็พอดีกันเนาะแต่หมายถึงว่า ก็ถ่ายบ่ค่อยโดนพี่น้องมาได้ตอนหลังๆพี่เด้แรกๆบ่ค่อยได้เลยพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับเอาได้ให้เบิ่งบัดสุดท้าย เข้าบ่บุ แต่ว่าอยู่แถวๆนี้มันเข้าดีอยู่แล้ว โอ้ยพี่น้องมีแต่กุ้งโพงพางเลย โอเคอยู่พี่น้อง มาเข้าช่วงท้ายๆแรกๆพากันย่างหาไม้นั่น